โจทย์ข้อนี้ครับให้พหุนาม กำลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มานะครับ แล้วก็ให้เงื่อนไขว่า p สองห้าสี่เก้า เท่ากับ สองห้าสี่เก้า แล้วก็ให้ p ลบสองห้าสี่เก้า เท่ากับ p สองห้าสี่เก้า ยกกำลังสอง แล้วก็ให้หาค่าของ e นะครับ ในที่นี้นะครับใครเจอโจทย์ครั้งแรกก็คงจะตกใจว่าโห ถ้าเราจะต้องแทนค่าถูกไหมครับ ถ้าเปลี่ยนจาก px เป็น p สองห้าสี่เก้า แปลว่าทุกๆที่ที่มีตัวแปร x อยู่ครับ เราก็ต้องแทนค่า สองห้าสี่เก้า เมื่อเราแทนค่า สองห้าสี่เก้า เราจะเห็นว่า โห เราต้องยกกำลัง สองห้าสี่เก้า ยกกำลัง สองห้าสี่เก้า อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะดูน่าตกใจถูกไหมครับทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วครับ ข้อนี้ ลองทดจากสิ่งที่มีก่อนนะครับ โจทย์กำหนดในขั้นแรกนะครับ คือ p ของ สองห้าสี่เก้า นะครับ ถ้าเราลองทดดู มันจะดูง่ายขึ้นในทันทีนะครับ ในการจัดการสมการที่เห็น เราแทนเต็มๆนั่นแหละครับ แต่ว่าอย่าเพิ่ง คูณหรือคิดค่าของตัวเลขลงไปนะครับ ถ้าเราเจอโจทย์ที่เยอะๆแบบนี้นะ อย่าเพิ่งคิด เลขอะไรลงไป เพราะว่าครูเชื่อว่าทุกคนน่าจะนึกออกในตอนที่สอบนะครับว่า ไม่มีใครที่จะมานั่งยกกำลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยก สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแทนค่าไปก่อนนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ ทุกๆที่ที่มี x เปลี่ยนเป็น สองห้าสี่เก้า ก็เลยกลายเป็น a นะครับ คูณกับ สองห้าสี่เก้า ครับ ยกกำลัง สองห้าสี่เก้า บวกด้วย b ครับ วงเล็บเปิด สองห้าสี่เก้า ยกกำลังเจ็ด นะครับ บวกด้วย c คูณ สองห้าสี่เก้า ยกกำลังห้า บวกด้วย d ครับ คูณกับ สองห้าสี่เก้า บวกด้วย e และ เท่ากับ สองห้าสี่เก้า ครับ ตรงนี้ก็ แทน สองห้าสี่เก้า ลงไป สีน้ำเงินคือตัวที่เราแทนค่าลงไปนะครับ จาก สมการ px ตัวนี้ นะครับ เมื่อ x เป็น สองห้าสี่เก้า ได้อันนี้เก็บไว้ก่อนครับ เงื่อนไขข้อที่สองบอกว่า แล้วถ้าเป็น p นะครับ ของ ลบสองห้าสี่เก้า จะเท่ากับ p ของ สองห้าสี่เก้า ตัวนี้ครับ ไปยกกำลังสอง ครับ ครูเคลียร์ตัวซ้ายมือก่อน แน่นอนครับ ตัวซ้ายมือต้องเกิดจากการแทนค่า สองห้าสี่ ลบสองห้าสี่เก้า ลงไป เหมือนเช่นเดียวกับสมการข้างบน เปลี่ยนตรงสีน้ำเงินทั้งหมดที่เห็นเป็นลบสองห้าสี่เก้า นั่นเอง ลอกสมการเดิมข้างบนมานะครับ แล้วก็ ลบสองห้าสี่เก้าลบสองห้าสี่เก้าลบสองห้าสี่เก้า ลบสองห้าสี่เก้า นะครับ ตัวขวามือครับ เท่ากับ ตรงนี้เขาบอกว่าเท่ากับ p ของสองห้าสี่เก้ายกกำลังสอง เห็นสีน้ำเงินไหมครับ p สองห้าสี่เก้ามีค่าสองห้าสี่เก้าถูกไหม แปลว่าไอ้ที่เขากำลังยกกำลังสองอยู่เนี่ยครับ ข้างในก็มีค่าเท่ากับ สองห้าสี่เก้า ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ เปลี่ยนตัวนี้กลายเป็นตัวนี้ด้วยเงื่อนไขตัวนี้ตอนแรกนะครับ ถัดมา ตัวนี้แหละครับที่เราจะต้องมาจัดการกัน สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะให้ข้อสังเกตครับคือถ้าเรามีเลขที่เป็นลบครับและยกกำลังเลขคี่ เช่นลบสองยกกำลังสามครับ เราจะได้ค่าเป็น สองกำลังสามที่ติดลบนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันตัวนี้จะเกิดจากลบสองคูณลบสองคูณด้วยลบสองซึ่งได้ลบแปดถูกไหมครับ แต่ลบแปดมันคือลบของสองยกกำลังสาม ดูเผินๆครับว่าง่ายๆคือเราดึงตัวลบออกมาข้างนอกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นกำลังเลขคี่นะครับ ย้ำอีกรอบถ้าเป็นกำลังเลขคี่นะ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวนี้ที่มีลบสองห้าสี่เก้าลบสองห้าสี่เก้าเยอะแยะมาก เราดึงลบออกมาได้ครับ กลายเป็นลบ a ที่คูณกับสองห้าสี่เก้า ยกกำลังสองห้าสี่เก้า ถัดมาก็เป็นลบครับ b สองห้าสี่เก้า ยกกำลังเจ็ด บวกด้วย เอาไม่บวกนะครับ ลบเหมือนเดิมเนาะ c คูณกับสองห้าสี่เก้า ยกกำลังห้า ทุกทุกตัวยกกำลังเลขคี่หมดเลย แม้กระทั่งตัวสุดท้ายครับ ที่ไม่ปรากฏตรงนี้คือกำลังหนึ่งเนาะ ไม่ใช่กำลังศูนย์ ฉะนั้นตัวนี้คือกำลังเลขคี่เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นลบของ d คูณกับสองห้าสี่เก้า บวกด้วย e ครับ แล้วก็ตัวขวามือลอกมาเหมือนเดิมครับ สองห้าสี่เก้า ยกกำลังสองนะครับ ครูให้สมการข้างบนที่เราค้างไว้ครับ เงื่อนไขแรกเป็นสมการที่หนึ่ง เงื่อนไขถัดมาเป็นสมการที่สอง แล้วทุกคนสังเกตครับว่าถ้าเราเอาสองสมการบวกกัน ตัวนี้ลบ ตัวนี้บวก ถูกไหม เอามาบวกกัน ตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ ตรง b ก็เป็นศูนย์ c ก็เป็นศูนย์ d ก็เป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นครูก็จะตั้งเอาหนึ่งบวกสอง เหลือต้อง e ครับ e บวก e ได้ สอง e นะครับ ตัวขวามือ นะครับ ก็จะเกิดจาก สองห้าสี่เก้า บวกกับ สองห้าสี่เก้า ยกกำลังสอง นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ ถ้าเราทำไปตรงๆ ก็อาจจะยากไปนิดนึง ในการจะเอา สองห้าสี่เก้า ไปยกกำลังสอง หรือคูณสองรอบ วิธีแก้ปัญหาที่ครูจะให้ดูครับ ตัวนี้ มันก็จะเหมือนกับมี สองห้าสี่เก้า ที่ บวกกับ สองห้า สี่เก้า คูณ สองห้าสี่เก้า ถูกไหมครับ ครูดึงตัวร่วม สองห้าสี่เก้า ออกมานะครับ ไว้ข้างหน้า ข้างในครูจึงเหลือตรงนี้เป็น หนึ่ง ตัวข้างหลังเป็นบวก สองห้า สี่เก้า ครับ สีแดงจึงได้ สองห้าห้าศูนย์ ข้างหน้าเป็น สองห้าสี่เก้า เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ สอง อี ลอกมาทั้งสองบรรทัดเลยครับ และเราก็จะเห็นอีกว่าถ้าเราอยากได้ e จริงๆ สอง ก็จะไปหารของ สองห้าห้าศูนย์ ได้อีกทีหนึ่ง ก็เป็น สองห้าสี่เก้า นะครับ คูณกับ หนึ่งสองเจ็ดห้า ดังนั้นเหนื่อยขั้นสุดท้ายครับ ไม่ต้องยกกำลังสองค่อยมาบวกหารสองหรืออะไร ขั้นสุดท้ายเหลือแค่เอา สองห้าสี่เก้า คูณกับ หนึ่งสองเจ็ดห้า ก็จะได้เป็นค่าของ e ซึ่งในที่นี้ครูคูณให้เลยนะครับ คำตอบของข้อนี้เป็น สาม สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า